สต้าแกงหน่อไม้สุกินแน่
เอามาเอามา
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
โอเคโอเค
ไปจัดการเลย
ใส่ปูแดงลงไป
อืมฝนแล้วกับปูแดง
มะบวบลงไป
มาโบก ทั้งดอกทั้งมะ โคเล โคเลโคเล เขา ฮัลโหลกราบทักทายสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าเช้ามื้อนี้ค่อยสิพาเดี๋ยวไปหาหน่อไม้กับอีเมะสองคนว่าสิมาแกงง่ายนะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นนำเดี๋ยวเนาะว่าเฮาสิได้หน่อไม้เพาะแกงบ่มื้อนี้นะ นี่แม่สบายดีเนี่ยแม่
หมายดี
ไปหาน้ำอี
ไปหาลูกไหมเถอะทุกคนหาลูกไม้มาแก่ก็
หาหน่อไม้มาแกงไปกับอีเมะครับรถจักรไปทุกคนค่อยคือสิมีที่ถ่ายเด้ออัน ขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปบ้านฮอดพุ่นแหละเพราะว่าค่อยอันนั้น ค่อยอันค่าขับรถทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ตัดภาพมาฮอดไฮแล้วฮอดไฮเดี๋ยวค่อยสิมารีวิวไฮให้เบิ่งเนาะรีวิวสวนให้เบิ่งเพราะว่ามีที่มา พบโซนนี้นะหึงแล้วเนาะทุกคนทุกคนก็คือสิลืมบรรยากาศโซนค่อยแล้วเดี๋ยวค่อยสิถ่ายคลิปฝะมาฝะเนาะถ่ายคลิปบรรยากาศมาฝะทุกคน นี่ น้องหมู ทุกคนนี่น้องหมูก็ใหญ่หมดแล้ว นี่นะ อุดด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 ุดนะ นี่เป็นส่วนส่วนนั้นส่วนหมูเนาะทุกคน โหหมู ต้นไม้เฮาก็เยอะอันนี้สิเป็น หมากหมีทุกคนต้นหมากหมีใหญ่แล้ว นี่ต้นหมากมงก็ใหญ่แล้วทุกคน ปีนี้บางทีก็อาจสิได้กินเนาะต้นมะม่วงต้นมะมีก็ใหญ่มาแล้ว นี่อันนี้ก่อนหน่อไม้เลี้ยงน้อง ก่อนหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่ก็ใหญ่ละ มีต้นมะขามมีหนองสาเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่ง พุ่นละก่อนหน่อไม้ผู้เป้าหมายเฮาอยู่ทางผู้อีเมไปก่อนแล้วพี่ อยู่ทางพูน ไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ มีอยู่บ่แม่
ลง เฮ้ยมา
แนงน้อยๆนี่ก็มีเอา
รถตึก มาเนี้ย
นี่ทุกคนสมซื้อแหนงหน่อไม้อีหลี
เด้อทุกคนเอ้ยมาหาลูกไม้เด้อ
หาหน่อไม้แกงง่ายแซ่บไม่ต้อย
แล้วก็ ตอนเย็นหน่อย
เอาแม่อันนี้แหนงน้อยๆ อันนี้เด้ นี่นี่ อันนี้ก็แมนก็เดียวแม่
เออเอาเลย
นี่นี่ ตัวนะ เห็นบ่
บ่ได้มันห้าวแล้วกัน
มันห้าวละ
นี่ก็จะ
ก่อนหน่อไม้ก็อยู่สวนเลยเลยทุกคน สวนเจ้าของ
ไม้ปลูกเองได้หรือไม้กัน
หน่อไม้ปลูกเองตัวนี้ หน่อไม้ปลูกเอง เดี๋ยวเบิ่งก่อนนั้นก็ ก่อนนี้ก่อใหญ่ ก่อบักใหญ่นึง นี่แหน่งมันทุกคน อือหือ นี่ แหน่งหน่อไม้
เนี่ยมาแล้วเดือนสิบเอ็ดสองแล้วก็กินแหนงมาแล้วโด่งมันหมดแล้ว
อีเมว่าโด่งมันหมดแล้วได้กินแหนงมัน
สิบสองออกใหม่แล้ว
นี่ทุกคนตัวนี้
หนักหนา
อยู่เลิกเลย
หนักมาเยอะไม่สองโดงสามโดงนะ
ชิเริ่มแม่
เจ้าเนี่ย
เอองามอะไรตัวนี้เสือเอ้ยหมดครบมู
ไม้เดินสิบสองงามได้นะฮะนี่ทุกคนมีแต่แก่แซ่บแซ่บนี่ โอนครวดครวด น่าจะเจอกิโล
แกงจะจีรอบ่แม่
โยกผมจะคูดเลย นั่นน่ะตัวจะคูด มันก็พอแกงมายามนี่
แซ่บได้แกงหน่อไม้ยามนี้ ไปเบิ่งกอหัวโพนนั่นนะ ผู้ทุกคนสิย่างไปผู้ไปเบิ่งกอนั้นอีก ท้องฟ้ากับสีครึมๆแน่เลยทุกคนมื้อนี้นะนะ อืมสีทะเลงามอีหลี บรรยากาศคักขนาดนะทุกคน ถ้าแกงกินอยู่นะโซนนี้แห้งคัก เห็นบ่
เออ
สามอัน
เออเออ
ยื้อถึงบ่
ก็
ได้บ่แม่ นี่
หมอในที่ฐานใบเหรอ
ไป ไปกันต่อ บรรยากาศมื้อนี้คักขนาดทุกคนมันเย็น มันหนาวมันเย็นฮอดยังฤดูหนาวแล้วได้บ้านค่อยหนาวแล้วได้ทุกคนเริ่มลมพัดโอ้ยโอ้ยนะ หนาวแล้ว
อ่าเฮ้ย ถ่ายดอกงานนี่ ยากมันยากเหมือนกันนะ
<laughs> ดอกหญ้ายุบ ตอนนี้เฮาก็เฮามาฮอดป่าทุกคนป่าหน่อไม้ป่าสวน ป่าที่เฮา มีที่ทางเป็นไฮมีที่ทางเป็นเดินนะทุกคนปล่อยให้ไม้มันใหญ่เดี๋ยวเอารีวิวให้เบิ่งทุกคนนี่ ป่านี้คือทุกคนน่าสิคุ้นๆกันอยู่เพราะว่าเฮามาหาหน่อไม้ แล้วก็หาขุดกระปุกก็อยู่ในป่านี้เลยทุกคน แต่ว่าปีนี้เนี่ยทาง ทางให้มันแปลนเนาะ มันก็สิมีประมาณนี้แหละ กงไม้ก็หลายอยู่ได นะฮะเป้าหมายเฮาไปคือหน่อไม้ก่อนนั้น ไปเบิ่งนำกันว่ามันจะมีหรือมันไม่มี นี่
นี่
แหน่งมันแม่เอ้ย
ไปเลยนี่อยู่นี่
นี่ โอ้ย ยังอยู่ในพุ้ย
ป้ามันจะโตมอ่ะ
อื้อหือ
ก็ก็มาไฟก็เป็นหุ่นแล้วกัน
เด้อยู่ถึงนี่ก็มาไฟกะ
น่าน่าตัวนั้น
ตัวน้อย อื้อหือ อยู่ไหนคักอะไรทุกคน น่ะ เอาถึงอยู่บ่นี่ ถึงอยู่
น้อย
มาฮอดนี่กันเห็นมาโทผู้ทุกคนมาโทผู้อยู่ไหนี่หูแก่หมดละ เนาะแม่เนาะ
อืม
ใหญ่หมดแล้วนะ
ต่างโทกันน้อยเนี่ยมันไม่โท
บ้านคอยละเอิญมาโทผู้ทุกคนอันนี้นะ นี่ บ้านชูเจ้าละเอิญมามาพี่เลย
โทกินเยอะ
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผัก ผักค่อยมาปลูกกับอีเมสองคนทุกคน มันออกงามแล้วบ่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียว แนวนี้แหละทุกคนอยู่ตามธรรมชาติหากินตามธรรมชาติ วิถีชีวิตบ้านนอกเนาะโอ๊ยล้มละ วิถีชีวิตเด็กบ้านนอก นี่ เอา คือเป็นจังซี่แหละ คือเป็นจังซี่ทุกคน นี่ ผักกาดกำลังออกงามงาม อันนั้นผักสะแงะไหทุกคนดอกผักสะแงะไห งามบ่ ปุยาวขึ้นไปพูนผักสะแงะไห ห้างหมดเลย ตอนนี้ค่อยได้ออกมาแต่ป่าแล้วทุกคน ป่าหน่อไม้แล้วสิมาเฮอเบิ่งอันนี้เนาะทุกคน จะเอ นี่กงมาซีดาเนาะทุกคนมันสุกแล้ว เดี๋ยวค่อยสิปิดมากินเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บหรือบ่ไปเดี๋ยวไปลองกินมาซีดาเบิ่งนำกันเด้อทุกคน มาซีดาอยู่ที่ไทยเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีกายนี่ก็เป็นทุกคนดกดก โอ้ตัวเลิกเลยตัวสุกอ่ะ ใส่ก็คือว่าเห็นตัวสุกทุกคน นี่ มานี่ นี่ไง อิ่มโพดเลยตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้นะนะทุกคนมัน หมอดพี่เหลือกินละ สิบมบมแล้วนี่ มันเป็นแต่กินหน่อยนี่ที่ เอาเมื่อกินกับแจ่วแซ่บ แจ่วมัสดา เดี๋ยวค่อยสิหาปิดเบิ่งก่อนว่ามันได้น้อยได้หลายสำหรับทุกคน นี่ทุกคน เราเปิดแล้วเรียบร้อย อืม หวาน แซ่บ เดี๋ยวทุกคน เมื่อพบกันอยู่เฮิรนเนาะตอนนี้ก็อีเมฆก็มาละ มาแต่หาหน่อไม้แล้วเมื่อเมื่อแกงกินอยู่เฮิรนไปทุกคน
ชุบกินได้เหรอ
นี่ทุกคนมาฮอดเฮิรนแล้วฮอดเฮิรนแล้วที่เฮาสิพาเดี๋ยวใบเนาะ ใบหน่อไม้แกงง่ายเลยทุกคน แม่เสิร์ฟผักจะแง่หายบ่แม่
อืม มันคือตำโซ่กินแล้วดิเยอะข้าว เยอะกินลิ้น
นี่ทุกคน ใบก่อนเนาะ หน้าที่แกงนะคือมอบเพื่อนแม่สาวตาทุกคน เขาจะเป็นคนใบ แม่ไปเอาน้ำไปเอาไปน้ำบุกมีดนะ ไปเอามีดก่อนทุกคน สต้าแกงหน่อไม้สุกินแน่
เอามาเอามา
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
โอเคโอเค
ไปจัดการเลย สต้าขั้นตอนนี้สิเฮ็ดเป็นแนวเลอ
ทุบทุบทุบ แกงหน่อไม้ยามนี้ต้องทุบเอามันจังแซ่บ
มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
แม่นแล้ว
ขั้นตอนนี้เสิร์ฟมะเผ็ดทุกคน หลังจากเสิร์ฟมะเผ็ดแล้วก็เอาหน่อไม้ลงเลย นี่ หลังจากนั้นก็ต้มถ้าให้มันจืดเนาะทุกคน สต้าขั้นตอนนี้เฮ็ดผีเลอ
ตำข้าวเบอร์เสิร์ฟแกงหน่อไม้ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คันบ่เสิร์ฟข้าวเบอร์มันก็ สิมีแม่นแกงหน่อไม้เนาะ
ใบพีเลิน
ใบยะนาง
ใบยะนางเสิร์ฟแกงหน่อไม้ทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้อหน่อไม้ก่อน อ่าทุกคน จืดแล้วบอสตาร์นี้นะ
ที่มึงรู้สึกจืดแล้ว
ฟดเอาออกเสร็จทุกคน เดี๋ยว เบิ่ง นี่ หน่อไม้เฮากะ ซิมมันก่อน อันนี้เอามาซิม มีได้ขมปะเลยได้สตา จืดแล้ว จืดแล้วทุกคน ขั้นตอนสำคัญมาแล้วทุกคน นี่ ยวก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 
ต่ำไปจนแหละพุ่นเลยทุกคน
ตอนนี้ก็เคยเยอะแล้วทุกคน ตามเขาเบิ่งเอาค่ะ เขียวซุยอยู่ นี่ทุกคนตอนนี้ก็เข้าเบอร์เขาแหละแล้วก็ สตาร์สีเอาลงหม้อเลยจ้ะไปตูนเสื้อหม้อ นี่ อันนี้คือน้ำยานาง สตาร์เซอร์พี่เลยนะ
ปลาแดะ
ประเดโน่บ่
ปลาแดะนัว
แดกนัวนะคะทุกคน
ใส่ปลาแดกนัว หนึ่งช้อน <laughs> ใส่หลายนัวหลาย
ใส่น้อยโน่น้อย
ต่อไป
มาฝน เขียวจุ้ยวันนี้นะ มาเยอะทุกคน
มากินแกงหน่อไม้
มากินแกงหน่อไม้น้ำเดียวเลย
ใส่ปูแดงลงไป
อืมฝนแล้วกับปูแดง
มะบวบลงไป
มาโบก ทั้งดอกทั้งมะ โคเล่ โคเล่โคเล่ เข้าเบอร์ไหนก็คือถือว่ากินได้เลยนะ ถ้าเขาเบอร์ไหนได้ทุกคนนี่ กึบไว้ นี่ ตอนนี้ทุกคนแกงหน่อไม้ห้ามซุกเรียบร้อยแล้วค่อยสิตักใส่กระโตก แล้วก็เนี่ยไปกินนะทุกคนนี่โทน
ตำโทตำโทก็คือ หัวฟู ไม่มากกับเต้ามือ เชื่อขโมยละ
เรียบร้อยแล้วตักแล้ว
จ้าจ้า น่าสุด
ถอยบางเยอะนะทุกคน แม่เพนเอสเผอ
ตำโท
กินลิ้นบ่หรือกินกับข้าว
จ้าไปกินข้าวข้าวอยู่ครับ
ทุกคนมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียวนี่แกงหน่อไม้ต่ำโถอี ติ๊กไหนล่ะมากินมาแกงหน่อไม้ล่ะมามามา ส่วนเอฟตีเนี่ยติ๊ก
เอฟซีมาพี่
กินแกงหน่อไม้น้ำติ๊กหน้าเด้อวันนี้
มีคนเลยกินมีคน
เข้ามาฝน
มีคนกินมาแกงไม้ในข้าว
แม่แม่เข้ามาแม่ บรรยากาศกินข้าวง่าย
มาเด้ อกินข้าวแกงไม้มาง่ายเด้อ
จ้ำเอาเอาเดี๋ยวจกจ้ำแกงหน่อไม้
ทุกคนเอ้ย
เข้ามาไม่ได้เท่า
ในข้าวมีจ้ามบ่
เด้อ
ไหนนางข้างอีฝนนี่
อืม
แซ่บอร่อย
ครับ
ตำโซ่ก็ตำโซ่ก็
อ่า
อืมแซ่บบ่
แซ่ บแซ่บ
แซ่บบ่ติ๊กหน้า
เข้ามาแล้วแม่ไม่อยากเอา
เข้ามาเข้ามา
มันเยอะไปไหนข้าวเนาะ
เข้ามา
มาเลย
มากินแล้วแม่นี่อยู่พี่
มันมีเยอะอีลากินโลด
ไม่ได้อยู่คุณ
อืมมาบอก อืมไฟลงเสียคุณ อืม
พอดีอำลำอำลำ
เดี๋ยวว่าเยอะข้าวขนมเสีย จำเลยอ่ะก็เลย
หอย หอย
อืมนี่โอ้ก็แซ่บ
เออคัน
น้อยละโอ้มี
ดึกสองดึก
เดี๋ยว
อืม
ฮะ
พันมือ พออยู่บ้าโพ่นพาไปเห็นบ้าโพ่นมารีดน้ำชักบ้าทำนี่ไหนเท้ากัน
มาละ
มาละมืออีละ
อืมมันมือน้ำเพอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนาะ
ว่าเกี่ยวข้าวกับมีแต่ครูบ้าโพ่นบ้าโพ่นเยอะอยู่เฮ้ย นี่ใช่ไหม
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มเอ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อบ๊ายบายไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า